มลาโทนินเนี่ยมันเป็นตัว antioxidant มันจะ ปกป้องร่างกายจากพวก free radical ต่างๆ มันมีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระได้มากกว่าวิตามินซีและวิตามินอ ี เพราะฉะนั้นเมลาโทนินก็มีฤทธิ์ protect เรื่องของสมอง แล้วก็ วันนี้เราคุยกันถึง สิบ โรคที่เมลาโทนินช่วยได้นะคะ ประโยชน์ของเมลาโทนินเนี่ยนะคะ มันเป็นฮอร์โมนที่ในสมองของเรามันสร้างขึ้นมาเองได้นะ มันสร้างจากต่อมไพเนียล ต่อมไพเนียลที่อยู่ในในสมองของเรา แต่ว่าวันนี้ที่จะเล่าให้ฟังก็คือมันไม่ใช่แค่แก้ปัญหาในเรื่องของ pattern การนอนเท่านั้นนะคะ pattern การนอนเป็นหนึ่งในสิบอ่าที่วันนี้เราคุยกัน ก็เกี่ยวกับเรื่องของ pattern การนอนนะอันแรกก่อนเลย อันที่สองนะคะสิ่งที่เมลาโทนินช่วยได้ก็จะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับในเรื่องของระบบประสาท พวกนี้เดี๋ยวอาจจะแบบว่าไม่ได้ลงลึกอะไรมากนะคะสามก็คือช่วยในเรื่องของปวดหัวไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องนี้นะเมลาโทนินช่วยได้นะสี่ก็คือเรื่องของ chronic pain ปวดเรื้อรัง หรืออย่างพวกไฟโบไมอัลเจีย หลายคนที่แบบปวดกล้ามเนื้อ ปวดตามเนื้อตามตัวต่อมาเรื่องของดวงตา เคยได้ยินอย่างพวกโรคจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยพวกนี้ไหมพออายุแบบเข้าสักหกสิบกว่าอย่างเงี้ยค่ะจะมีปัญหาเรื่องจอประสาทตาเมลาโทนินอ่ะก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยเรื่องนี้ได้นะคะแล้วก็อันที่หกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดโออันนี้ตรงๆอยู่แล้วเนาะอันที่เจ็ดก็คือในเรื่องของระบบย่อยและดูดซึมอาหารอ่าที่แปดคือเบาหวานรู้ไหมว่าเมลาโทนินเนี่ยช่วยทำให้ควบคุมในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้นหมายถึงว่ากลไกของมันนะนะแล้วก็ควรทานเสริมในคนที่เป็นเบาหวานแล้วคนที่แบบมีภาวะดื้ออินซูลินก็ควรที่จะกินเมลาโทนินนะแล้วอันที่เก้าก็คือช่วยในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ในคนท้องก็สามารถทานเมลาโทนินได้และสุดท้ายนะคะประโยชน์ของเมลาโทนินที่มีก็คือในเรื่องของ cancer เรื่องของมะเร็งนะคะเมลาโทนินมีประโยชน์ในเรื่องของลดการโตของเซลล์มะเร็งได้ด้วยเนื่องจากว่าเมลาโทนินสร้างมาจากอะไรก่อนอย่างแรกเมลาโทนินเนี่ยมันสร้างมาจากกรดอะมิโนตัวหนึ่งกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตแฟนทริปโตแฟนก็เปลี่ยนไปเป็น ไฟว์ เอช ที พี ก็เปลี่ยนไปเป็นซีโรโทนินก็คือสารแห่งความสุขนั่นแหละแล้วก็ซีโรโทนินก็เปลี่ยนไปเป็นเมลาโทนินเพราะฉะนั้นคนที่จะได้ประโยชน์จากกระบวนการสร้างเมลาโทนินหมายความว่าทุกคนเนี่ยก็จะ ได้รับสารแห่งความสุขที่ชื่อว่าซีโรโทนินในกระบวนการสร้างเมลาโทนินไปด้วยใช่ปะเพราะฉะนั้นในคนที่กระบวนการสร้างเมลาโทนินน้อยหรือมันจะมีโรคอันนึงในคนที่มีภาวะซึมเศร้าก็คือว่าภาวะพร่องซีโรโทนินซึ่งซีโรโทนินเนี่ยมันเป็นสารก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นเมลาโทนินเพราะฉะนั้นในคนที่พร่องซีโรโทนินหรือสารแห่งความสุขเนี่ยก็จะมีภาวะแบบซึมเศร้า คนที่ซึมเศร้าก็มักจะแบบนอนไม่หลับ ทีนี้อะไรล่ะที่จะช่วยทำให้ซีโรโทนินมันเพิ่มขึ้นได้ เรื่องของอาหารก็ต้องเป็นอาหารที่ช่วยในเรื่องของการสร้างซีโรโทนินให้มากขึ้น เช่น กินกล้วยกินกล้วยสุกก็จะช่วยทำให้แบบมีความสุข เพราะว่าในกล้วยมันจะมีทริปโตแฟนอยู่สูงนะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มของอาหารเสริมที่เกี่ยวกับในเรื่องของการปรับอารมณ์นะคะ หรือว่าการที่ช่วยให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นหรือสงบมากขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือให้เป็นความรู้ไว้ ทีนี้เวลาที่ร่างกายเราสร้างเนี่ยนะเอ่อไม่ได้สร้างแบบอะไรเยอะแยะ ก็จะสร้างได้แบบว่าพอใช้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราอ่ะกินเมลาโทนินจากภายนอกนะเข้าไปในโดสปกติทั่วๆไป ถ้าเกิดว่าเราจะกินเพื่อประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันโรคนะ คุณสมบัติของเมลาโทนินเนี่ยมันเป็นตัว antioxidant มันจะ ปกป้องร่างกายจากพวก free radical ต่างๆ มันมีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระได้มากกว่าวิตามินซีและวิตามิน อี เพราะฉะนั้นเมลาโทนินก็มีฤทธิ์ protect เรื่องของสมอง แล้วก็เวลาที่มันไปกำจัดอนุมูลอิสระเนี่ยนะคะอย่างวิตามินบางตัวเนี่ยมันเป็น pro-oxidant หมายความว่าเวลาที่มันไปจับอนุมูลอิสระปล่อยอิเล็กตรอนนะคะเพื่อที่จะ neutralize อนุมูลอิสระเนี่ยจนหมดสุดท้ายตัวมันเองกลายเป็นอนุมูลอิสระซะเองมีด้วยนะ แล้วพวกเราก็กินกันอยู่อะไรล่ะคะหมอวิตามินซีวิตามิน A นั่นแหละมันเป็น pro-oxidant นะคะไม่ใช่ว่าไม่ดีแล้วแบบไม่ไม่กินก็ไม่ใช่นะเพียงแต่ให้รู้ไว้ว่าอ๋อมันมีกลไกแบบนี้อยู่ แต่ว่าเมลาโทนินไม่ใช่อ๋อมันเป็นตัว antioxidant ที่ว่าเวลาที่มันปล่อยอิเล็กตรอนทำให้เป็น neutralize พวกแบบสารอนุมูลอิสระแล้วตัวมันเองอ่ะจะไม่ได้กลายไปเป็นอนุมูลอิสระซะเอง มันก็เลยแบบมีแต่ประโยชน์เนี่ยคุณสมบัติแบบนี้มันก็เลยช่วยป้องกัน ดี เอ็น เอ damage นะก็คือป้องกันไม่ให้แบบ ดี เอ็น เอ เสียไปจากอนุมูลอิสระที่มันไปชนเซลล์ต่างๆนะคะแล้วก็ ไม่มีพิษเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะกินได้อาหารเสริมบางตัวเนี่ยการละลายยากการดูดซึมยากหรือไม่ละลายไม่ดูดซึมหรือว่าบางทีเจอกินเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ากระบวนการกินเนี่ยมันจะต้องไปตั้งแต่มีการละลายการดูดซึมการนำส่งในกลุ่มของพวกสารสำคัญต่างๆแล้วก่อนที่จะไปออกฤทธิ์ถ้าเกิดว่าเเรากินในโดสที่เยอะเกินไปมันมากกว่า physiologic physiologic dose ก็คือเป็นโดสที่ร่างกายเราสร้างเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับร่างกายแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เราอ่ะกินมากต่อเนื่องเป็นเวลานานๆมันก็เหมือนกับไปกดต่อมไพเนียลให้สร้างได้น้อยลงเพราะฉะนั้นวิธีการกินเมลาโทนินที่ถูกต้องก็คือว่าเราควรที่จะกินในลักษณะที่แบบไม่เกิน physiologic dose นั่นก็คือเป็นโดสที่ไม่เกินหนึ่งมิลลิกรัมต่อวันบางทีอาจจะแค่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อวันเลยด้วยซ้ำเพื่อที่หวังผลเรื่องของ perfect antioxidant เนี่ยแหละนะคะแต่ว่าในกรณีที่ว่าถ้าเราจะใช้สั้นๆสำหรับแก้ปัญหาบางอย่างเช่น jet lag ใช่ไหมหรือคนที่แบบเดินทางข้ามโซนเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็อาจจะใช้เมลาโทนินในขนาดสามมิลลิกรัมหรือห้ามิลลิกรัมก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะอันนี้ก็จะไม่เป็นปัญหาหรือมันจะมีบางโรคที่เขาก็ใช้เมลาโทนินเข้ามาเป็นตัวช่วยที่จะทำให้แบบอาการหรือโรคต่างๆดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เขาก็จะใช้สั้นๆซึ่งการใช้สั้นๆอาจจะใช้แบบในขนาดที่มันสูงขึ้นมาได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า train ร่างกายให้นอนได้เองนะคะจากการปรับสิ่งแวดล้อมนะคนที่กินเมลาโทนินแล้วได้ผลดีนอนหลับได้ดีเนี่ยนะคะแปลว่าร่างกายจะขาดเมลาโทนินแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่นอนไม่หลับทุกคนจะขาดเมลาโทนินนะคนที่นอนไม่หลับเนี่ยนะคะอาจจะมีแค่สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขาดเมลาโทนินเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่อะค่ะต้องไปแก้สภาพแวดล้อมห้องนอนเสียงต้องเงียบนะอากาศควรที่จะเย็นหรือที่เจอบ่อยในวัยห้าสิบก็คือว่าฮอร์โมนตัวอื่นเปลี่ยนนะคะซึ่งก็เจอได้ว่าหลายๆคนพอไปปรับสมดุลฮอร์โมนตัวอื่นเช่นปรับเซ็กส์ฮอร์โมนฮอร์โมนเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนหรือไปปรับในเรื่องของไทรอยด์อะดรีนอลก็นอนหลับโดยที่ไม่ต้องใช้เมลาโทนินเลยโอเคนะจ๊ะบ๊ายบาย